สวัสดีครับ FC แฟนซองและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่างกอเก่าไก่พ่าย FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่ดอนปูตามาถวายดอกไม้พวงมาลัยแก่ปู่ขาวกับมีนนยาพารวยเฮงลุงเรื่อง ผมยอดว่างกอเก่านะครับที่มาถวายบูชาดอกไม้พวงมาลัยในบรรทุไทยก็มีการจับลูกปิงปองนะครับ2ตัว3ตัวที่ได้จังไดก็ไปดูไปชมกันนะครับเอามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่ได้ตามไปดูไปชมพร้อมๆกับผมนะครับตามผมมานะครับ
พระนะคะขึ้น15ค่ำนะคะนนทิยาก็ได้ซื้อของมาไหว้ปู่ขาวนะคะที่ FC เพิ่นโอนปัจจัยมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ก็ได้ซื้อพวงมาลัยกับดอกไม้ทั้งหมด20ดอกไม้18พวง พวงมาลัย18พวง ดอกไม้2กำนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำซื้อผลไม้นะคะ มาไหว้ให้นะคะ เป็นสะพานบุญให้ FC นะคะ ก็ขอโมทนาบุญกับ FC ที่เพิ่นโชคดีเห็นแนวทางของปู่ขาวอยู่ตามองค์ปู่นะคะ บางท่านบางคนก็เห็นอยู่กับถางธูปตรงนี้นะคะ เห็น304อยู่ตรงนี้นะคะ เพิ่นก็ให้นนทิยาไหว้ให้นะคะขอให้กุศลผลบุญ ย้อนกลับไปหา FC ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ทุกคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้นะคะนนทิยากับสิพาซองตามองค์ปู่ท้ายๆคลิปอาจจะให้บอยอดว่อนจับปิงปองนะคะ ช่วงนี้เขาก็ซ่องไปเรื่อยๆรอลุงเฮงนะคะ ลุงเฮงกำลังเดินทางมานะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคม2567จะเป็นตัวใดก็ขอให้ ขึ้นตามองค์ปู่เมตตาลูกหลานนะคะ
นนทิยาเป็นผู้ซองผู้ที่เคยซองเคยเห็นเลขเด็ด
เฮงกำลังมานะคะ นะคะ นะคะตามหัวเข้าผู้นะคะ นะคะด้านหน้านะคะ FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะ แต่ละงวดจะเห็นอยู่บ่คือกันเด้อค่ะ งวด60เนี่ยเห็นอยู่หัวเข่าปู่นะคะ
กันมากจริง
นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งช่องเห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันเด้อค่ะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้อาจจะตาไม่ดีบารมีบ่หลายทอ FC นะคะ ซองไปด้วยกันนะคะ
ทุกงวดต้องมีคนโชค
โชคดีทุกงวดบางที่เพิ่นก็ได้เพื่อนบ้านบางที่เพิ่นก็ได้รัฐบาลไทย งวด60นี่เพิ่นก็เห็นหลายเด้อค่ะ
การ บารมีหลายคนนะครับ และเพื่อนบ้าน
ท้ายๆคลิป จะจ้าวันศุกร์ท้ายๆคลิปจะจับปิงปองให้
ผ่านมาอยู่ที่เห็นนะครับ สามตัวเร็วเนาะ
เพิ่นเห็น304อยู่กระถางธูป เลขออก504
เพราะว่าการมาแล้วเป็นหา สาม
ทางมาจากกรุงเทพ มาด้วยตัวเองนะคะ เพิ่นศรัทธาเพิ่นก็ถูกทุกงวดแต่ว่าถูกบ่หลายนะคะเพิ่นก็มา
จากกรุงเทพก็มาด้วยตัวเองเลย
แม่นค่ะเพิ่นขับรถลูกสาวเพิ่นขับรถเก๋งพามางวดที่ผ่านมาเนี่ย
ถึงที่เลย
พี่น้องท่านผู้ชมท่านใดเห็นแล้วจะแบ่งปันคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ไปแบ่งปันวิธีท่านอื่นนะครับ
แขนข้างซ้ายแขนนี้สำคัญมากๆนะคะแขนนี้ปลดหนี้ปลดสินให้แม่ ดาขอนแก่นนะคะ ถูกหลายๆงวดงวดละแสนสองแสนคือแขนข้างนี้นะคะ บางครั้งเพิ่นก็เห็น93บางครั้งเพิ่นก็เห็น91คือแขนข้างนี้นะคะแขนปูเนี่ยนะคะ พ่อแม่พี่น้อง
ท่วงได้
อยากท่วงก็ท่วงได้หรือจะวงกลมสีแดงก็ได้นะคะ
ตอนนี้กล้องตอนนี้เห็นหาเจ็ด
นะคะ
หาเจ็ดเลย เห็นหาเจ็ดเลยครับที่หนึ่งกล้อง
ปี65น่ะ พอสีเห็น411ก็เห็นอยู่ข้อปานนั้นน่ะ
ตัวนั้น ที่มันตาไล่
อยู่ไสลุง
นี่หาเจ็ด นี่เรียกหานี่เรียกเจ็ดทั้งหลังนะ
ตรงไหน
คือเป็นเลขหนึ่งมีเลขหานะ เห็นไหม มันอยู่ในกล่อง
มองผ่านกล้อง
ต้องผ่านความยังเห็น
นี่เรียกหาเลขเจ็ดทั้งหลัง
ชัดเจนเลย
หาเจ็ดชัดเลยนะ
ตาไปตามมัน สิพาไปเบิ่ง
เอาหาจะเห็นคือพอยังเห็นก็ลอง พิจารณาเบิ่งเอานะครับโอ้ชัดคือเขา
ชัดเจนเลย
ครับ
บ่เห็นนะมันพอพอดี
ว่ามีโชคมีดวงนะครับเด้อ
ปูเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมา FC ทางช่องเห็นตัวที่จะใช้เด้อปูเด้อในงวดวันที่1 กรกฎาคม 2567จะออกตัวใดก็ขึ้นตามองค์ปูนะคะ ปูกับบ่เบาอีหยังพี่น้องนั่งยิ้มอย่างเดียว ส่อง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 ไปด้วยกัน
เข้า ที่ ภูขาวนี่นะครับ มี FC โชคดีตลอดนะครับ
ทุกงวด ทุกงวดต้องมีคนโชคดี
ว่า แล้วก็มีคนโชคดีเราเพิ่นก็สินี่นะครับ
เพิ่นก็โอนมาเนี่ยค่ะ
เพิ่นก็โอนเงินมาซื้อเครื่องไหว้ต่างๆนะครับ
แล้วก็หลักฐานนะคะเพิ่นโชคดีเพิ่นโอนมา
โอนมาให้ตลอด ซื้อไหว้ทุก
ทุกวันพระ
วันพระ นะครับ ขอสาธุเด้อนะครับสำหรับ FC ที่ เพิ่นโชคดีแล้วเพิ่นก็ได้ โอนน้ำใจนะมาซื้อเครื่อง ของ ผลไม้ต่างๆมาไหว้นะครับ อยู่กับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะครับห้ามกันบ่ได้บังคับกันบ่ได้นะครับ
เดี๋ยวซ่องกระถางถูกกันด้วยค่ะ
ความเชื่อของแต่ละท่านแต่ละคน
งวดที่ผ่านมา FC เห็นอยู่ตรงนี้นะคะตรงกระถางธูปเนี่ยเพิ่นเห็นเป็น304นะคะ เพราะว่าชิ้นแรกนะคะ ที่นนทิยาจับปิงปองนะคะ เพิ่นกล้องเพิ่นสาดไปกระถางธูปเพิ่นเห็น304ตรงนี้นะคะ บางครั้งเขาก็ไปซ่องตั้งแต่เลขอยู่ตามองค์ปู่นะคะเลขก็ขึ้นอยู่กับทางธูปก็มีนะคะ เอาเดี๋ยวถ่ายคลิปจะให้พ่อยอดว่อนจับปิงปองเด้อค่ะ
FC ได้อยู่ทั้งสอบใต้
แขนข้างใต้
ทางใต้
91อยู่หันแม่ดาได้180,000ก็คือ 91อยู่แขนเพิ่น
บอก ผมได้แปด
แม่นงวด93เพิ่นก็ได้ งวด
ข้อสามมันได้หลาย
เพิ่นบ่บอกเพิ่นบอกนนทิยาอยู่
แสดงว่าถือหลายจนว่าได้
เพิ่นบอกแล้วมันบ่ออกงวดรุ่นเพิ่นก็ตามมันก็คือออก93
FC มีโชคตลอดทุกงวดดิ
งวดละ 40,000งวดละ
ทุกงวดครับ
แต่ว่าเพิ่นได้
ก็ผมใครได้มา
เพิ่นเชื่อเพิ่นศรัทธาอยู่ที่ความเชื่อและศรัทธานะคะ
ชัดเจนเลยเห็นบ่
นี่เลยตัวช่วยของพี่ นี่ผงฟูไข่
เชื่อและศรัทธาจะนำพาสู่ ความประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเราบ่มีความเชื่อเบิ่งแล้วเราก็บ่ได้ซื้อ
เชื่อแค่นะ
พี่น้องเอ
อาศัยค้วามเชื่อของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ
ย ดวงคนเราไม่เท่ากันนะ
เนี่ยประมาณคนเราไม่
เอาให้พ่อใหญ่จับ
โชคจากองค์ปู่ขาวเนี่ยขอให้ได้3ตัว แล้วก็2ตัวที่เด็ดในงวดวันที่1กรกฎาคม67นี่แหละขอให้ได้พบสมคุ้มมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิดสาธุ
เยอเยนะโมยะอุเกอุอากาสะอุเกอะไรอุกากาสะ
หลักลอยก็เนาะ หลักลอยขึ้นมาแล้ว
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง
คือเลขหก
คือเลข6 6 6ครับ
หก เลขหก
6เนาะ
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเอาตัวเลขขอตัวจำมาใส่มือเด้อเอามาแล้ว
ตัวที่สอง
เป็นเลข8เลข 8 เลข 8
คือเลขแปดนะคะ
เอาตัวที่สามเอาเขามือไว้เลย
ตัวที่สามคือเลขหกเอา
คือเลข6
เอา
เลขคือสิ
686
686
686ชัดเจนเนาะ
86
686เอาสองตัวล่าง
นี่ตามตัวสองตัวได้ไหมเด้อ
คือสิซื้อง่ายแต่วันนี้
1 686
เอาเขามามืออีกแล้ว
ศูนย์
ตอนนี้ 0
0 อีกตัวเดียว เขามือเด้อเอาเขาอีกแล้วเอา
หก
0 6 686กับ06
กับ 06 ซึ่งไงเนาะ
ซื้อง่ายว่าพี่น้อง
ชื่อง่ายครับ
6 686กับ 06เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอาชัดเจนแล้วสาธุไปเลย สาธุ
ตัวเลข686กับ06ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภค่ะ FC โชคดีเด้อค่ะปู
686กับ 06
686กับ06
นะคะนนทิยาจะสรุป ปู่ขาวให้โชคนะคะงวดวันที่1 กรกฎาคม 2567เป็น พอยอดว่อนจับปิงปอง686กับ06นะคะเป็นเลขเบิ้ลเด้อค่ะถ้าติดตัดกับ4 6886กับ66กับ06นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอให้ FC โชคหมานแนวทางของปู่ขาวนะคะขอให้เฮงๆปังๆนะคะ